สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สี่สิบสอง สามัญห้าห้า นะครับ โจทย์บอกว่า ข้อสรุปเกี่ยวกับ ปฏิกิริยาของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องนะครับ ฮะ ฮะ พิมพ์โจทย์ผิดหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว ผมว่า <laughs> ผมว่าก็พิมพ์โจทย์ผิดแล้วแหละ คือ <laughs> คงจะไปเอาโจทย์ข้อต่อไป อ้าวว่าแล้วไง ไปเอาโจทย์ข้อต่อไปมาใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้พิมพ์โจทย์ผิดแล้วฮะ โอ้ยน้องเต้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนจะ ส่งหนังสือไปเดี๋ยวผมค่อยแก้โจทย์ตรงนี้ให้แล้วกันนะครับ โจทย์จริงๆเนี่ยน่าจะถามเกี่ยวกับการอ่านชื่อมากกว่านะครับ แต่วิดีโอนี้อัดไปแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ไปแก้ในเล่มให้แล้วกัน <laughs> เฮ้ยเคมีน้องเต้เนี่ยจากข้อมูลตรงนี้มาไล่เช็คกันก็ได้ครับ เขาน่าจะถามชื่อนะผมว่านะครับ วิธีอ่านชื่อแบบนี้นะ เต้บอกก่อนว่า มันเป็นวิธีอ่านชื่อแบบเก่าอยู่นะครับ มันมันสสวทเดี๋ยวนี้เขาปรับแล้ว จริงๆข้อที่ สี่สิบสองเนี่ยควรจะตัดทิ้งด้วยซ้ำแต่ว่าหลายๆโรงเรียนเนาะก็ยังใช้วิธีอ่านชื่อแบบเก่าอยู่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฉลยให้นะครับเผื่อใครยังใช้วิธีการอ่านชื่อลักษณะนี้อยู่นะครับ ก็ลองดู หาโครงสร้างที่ยาวสุดเนาะแล้วก็มีกิ่งเยอะสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ยาวสุดแล้วก็มีกิ่งเยอะๆนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไฮไลท์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมแล้วทีนี้คุณจะนับหนึ่งจากด้านไหนก็ได้ให้กิ่งมันอยู่ในตำแหน่งที่เลขน้อยๆก็นับหนึ่งจากนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถูกไหมครับแล้วนี่ก็มีหนึ่งกิ่งชื่อว่าเมทิลตรงนี้ก็หนึ่งกิ่งเรียกว่าเมทิลผมเขียนเม็ดแบบนี้เฉยๆนะเม็ดเม็ดเฉยๆแล้วตรงนี้ก็เป็นกิ่งอีกกิ่งหนึ่งชื่อว่าเอทิลนะครับเวลาอ่านเนี่ย เราจะอ่านกิ่งที่ หมวดอักษรขึ้นต้นมาก่อนตามภาษาอังกฤษนะ E กับ M เนี่ย E มาก่อน A B C D E F G <laughs> E มาก่อนนะผมยังต้องแบบสมัยครูอนุบาลสอนอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็น E E มาก่อนนะครับ E มาก่อนก็ต้องขึ้นด้วย เอทิลก่อนอยู่ตำแหน่งที่สามก็อ่านว่าสาม เอทิลอ้าว แล้วมันมีข้อเดียวสาม เอทิลแล้วก็สอง สี่นะครับสอง สี่ไดเมทิลเฮกเซนก็ถูกตอบคอควายได้เลยนะสี่สองก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยบอกกันตรงๆว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วเนาะนะครับเมื่อก่อนเขาใช้แหละแต่เดี๋ยวนี้สสวทเขาเปลี่ยนวิธีอ่านไปแล้วนะครับลองไปปรับไปอะไรดูข้อนี้เต้เอามาเฉลยให้เพราะหวังว่าบางโรงเรียนที่ใช้กันอยู่อาจจะได้ความรู้ได้ประโยชน์แต่โรงเรียนอื่นที่ไม่ได้ใช้แล้วแนะนำว่าอ่านตามวิธีปัจจุบันดีที่สุดนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ